แล้วพวกหูทำเหี้ยอะไร พวกหูทำเหี้ยอะไร
ดักควาย
ได้สองตัว
คาดหวังตัวเพื่อนหน่อย
In English รู้แหละ In Thai in English
หุย
กูนั่ง
หุย สมัยนี้สังคมเรามีแต่การบูลลี่นะ ไหนจะสุพรรณบุรีเฮ้ยสิงห์บุรีเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะคอนเทนต์ในวันนี้เป็นคอนเทนต์ง่ายๆที่เราแบบว่าย้อนเล่นกันแบบอะไรนะเหมือนเล่นเกมกับเพื่อนแบ่งทีมสองทีมอันนี้เข้าเรื่องกันนะคือชื่อคลิปมันพูดอยู่แล้วไงเราไม่ต้องพูดซ้ำแบ่งทีมเล่นเกมกับเพื่อนแข่งกันสองทีมเอาแบ่งก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแบ่งกัน
อ่า เอา
อ่ะอยู่กับโพสนี่คือทีมทีมสุดหล่ออันนี้ทีมสุดเท่
เรา คิดฉลาดฉลาดเออฉลาดฉลาด
อ่าอ่าฉลาดซะแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
อันนี้คือแบ่งชัดแล้วส่วนการเล่นเกมเนี่ยนะคือเกมทายภาพ
อืม
อืม
แค่ถ่ายภาพเปิดภาพมาแล้วทายว่า
เอางี้มึงก็ได้ดิมึงเป็นคนทำปะ ตาทำเหรอ
หาทำ
จริงเหรอ
มึงคือแบบ
มานั่งนี่มานั่งนี่นี่
กูแตกไปสอง
อ่ะนี่อันนี้กรรมการกรรมการอันนี้ทีมนี้นะไอ้ที่แบ่งให้มันชัดๆนะคนคนตัดอ่ะเหนื่อยหน่อยมึงอ่ะ อ่ะได้คือเกมเนี้ยจะเปิดภาพขึ้นมาแล้วทายถูกส่วนส่วนหมวดหมู่เนี่ยหมวดหมู่นะนะคือ สถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อ
บอกตาไป
อ๋อ
เอางี้จะทายยังไงต้องเป็นกรรมการต้องเลือกแล้วว่าเออเราจะสลับทีทายแบบทีละสิบวิทีละสิบวิหรือว่าจะเปิดปุ๊บแล้วใครตอบได้ตอบเลย
เรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ขอบคุณมึงเคยเป็นกรรมการไหม
เอาแบบเน้นเน้นไวไม่เคย
ถ้าเน้นไปคือเปิดภาพมาใครตอบได้ตอบเลย
เอางี้เดี๋ยวกูเปิด คิว อาร์โค้ดใครโอนปุ๊บกูใบ โอนไวกูใบเลยเราขับกันด้วยเงิน
เอาละนะภาพแรกอ่า
เชี่ยใครวะเนี่ย
นี่คือภาพแรก ไม่ไม่มีแบบไอ้นี่นะครับเป็นอย่างนี้อย่างนี้เออ
ไม่มีกูเลือกมาง่ายมากเลยนะ
เว็บแรกเลยนะ
มีเขามีนารา
จังหวัดจังหวัด
ใครวะ
อะไรวะเนี่ย
จังหวัดมันคือจังหวัด
นาราธิวาส
นาราธิวาส
อ๋อที่เดียวกัน
ใช่ใช่ถูกแล้ว
สถานที่ท่องเที่ยวอ๋อ
นาราธิ
อ๋อใครวะ
อ๋อทิศทิศเพิ่งสึก
ทิศ
อาทิตย์วาด
ทิศแล้วกำลังวาด
ใช่
อ๋อ
แค่นั้น
กูคิดชื่อประเทศอยู่อะไรประเทศอะไรวะอะไร
สามล้านไอคิวกู
สถานที่ท่องเที่ยวอ๋อเป็นจังหวัดก็ได้
เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างเลยที่แบบที่คนไปได้หมาก็
อ๋อ โอเค โอเค
สองคนนี้กูไม่รู้จักเลย
เออ
หนึ่งแต้มค่ะ อ่ะอันนี้คืออันต่อไป
อุ้ย
อะไรฮะเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สะ
ตัดตูนตูนใจ
ตูน
เห็นปะ
เอา
ตัดตูนตูนตัดตูนตูน ตัดตูนตูน
ขอขอทราบ
อันไหน
inspiration ในการเลือกรูปพี่ตูน
ไม่มีอ่ะมึงเคยแบบเปิดแผนที่ประเทศไทยอะแล้วมึงเห็นจังหวัดไหนกูใส่อันนั้นอะ
มึงไม่เอาแบบว่าไอ้สถานที่ท่องเที่ยวแบบน้ำตกเอราวัณอย่างงี้ไม่ได้
โอ้โห มึงเป็นจังหวัดเลยเหรอ
คิดไม่ออก
โอ้ แล้วต่อนะหนึ่งสองสาม
อุ้ยอันนี้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ง่าย ง่ายหัน
ปารีส
เห็นจับมือ
จริงสุดยอด
อันนี้
สุดยอดสุดยอด
นีโมลี
มึงจะนีโมรีดเหรอ่ะ
ตอนแรกกูคิดนีรีดนีรีดอะไร
เออ นี่นี่
รีด
นี่นี่ดิสัตว์
กูว่านึกว่านีโม่ไม่มีความหมาย
ไม่
โอ้
นีโม่
เอาไปไป
อุ้ยนี่ง่าย
ใครวะทางขวานี่ใครวะ
อันนี้ทำอันแรก
ถ่ายแล้วขวา
ลำปาง
เออว่ะ
เอ้ย
ป้างนักเรียนเลยเหรอ
เฮ้ยมันไม่มีชื่อสถานที่ท่องเที่ยวเลยมันเป็นชื่อจังหวัดหมดเลยนี่
ใช่ก็กูบอกแล้ว
เอาแล้วมึงไม่ไม่งี้ชื่อคลิปชื่อจังหวัดไรสัตว์มึงคือจังหวัดไอ้เหี้ย
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนทีหลังขอโทษ
ค่อยเปลี่ยน
อะไรวะเนี่ย
ขอโทษ
ไปทำใหม่อีกคลิป
จอบปางว่ะ
เพราะไปจังหวัดมันมีแค่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมันเดาง่ายไงท่องเที่ยวนี่คือแบบลึกเข้าไป
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้ปารีส
อีกเดา
เมื่อกี้ปารีสเลย
เลยนะ
ปารีสเลยนะ
นะเฮ้ยจะมีอันอื่นด้วย
อืม
อืม
คาดหวังตัวเพื่อนหน่อย
เสื้อใส่หน่อย
มึงเห็นจังหวัดมันชกหน้าปะ
อืมเสื้อ
อืม
คาดหวังตัวเพื่อนหน่อย
อุ้ย
โอ้โห
โอ้เอาแล้วไง
กับบี้
ก็มี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องยังไงอะ
ขอภาพช้าขอภาพช้า
เออมันต้องยังไงวะ
กูยกมือแต่ว่ากูตอบหลังอะ
เมื่อกี้มึงก่อนเสียงเอาเอาเอาอะไรก่อน
เสียงนี้
เอายิงฉุบ
ไปอยู่
เอาไปชุบไป
เอาอีกเอาอีก
อ้าว
อ่ะแล้วมึงตัดสินเลยทีนี้เอาเสียงแล้วเอามือ
เอา
เอา
ไม่ก็ก็ก็นับอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวต่อไปมันต้องมี
เอาก็เป่าชุบนี่ชนะแล้วเนี่ย
ต่อไปจะเอาเสียง
อีก
อ๋อใช่ใช่ถูกต้อง
ก่อนหรือมือก่อน
โหวตไปโหวตไป
อ่ะมึงปวดเหี้ยอะไรมึง
เนี่ยเป็นกรรมการ
ว้า
ไม่ไม่ควรจะยกก่อน
ยกก่อนนะยกแล้วตอบจะได้แบบ
ใช่
ฮะ
อ่ะถ้า
เฮ้ย
อายก
ถ้ายกแล้วอย่าเพิ่งตอบยกแล้วชี้แล้วก็ค่อยตอบ
เออ
มึงชี้
โอเค
ไม่
ตาชี
โง่หน่อยหรือปะกูนั่งหันหลังให้พวกมึง
ก็ไปนั่งนี้ดิเอา
เอา
ไม่ถึงทำกับฉันได้
ก็มึงเรียกกูมานั่งนี่หรอก
เอาสามสองหนึ่งไป โอ้โห
โหอะไรวะเนี่ย
อุ้ยคุณพามป้า
โคราช
เฮ้ย
เฮ้ย
มันง่ายมั้ง
สุดยอด
มึงเชื่อไหมว่ากูคิดไปไกลเกินไป
จริงเหรอมึงคิดว่าอะไรมึงคิดว่าอะไร
ทุกทุกอันที่มาคือคิดไอ้วัววัวสีขาวดำวัวสี
โอ้
ไม่มี
ขาวดำวัว
โหอ้าม
กูเอ้ย
ใครใครใครแม่งราด
วัวอยู่
ไม่
น้ำอยู่ใครแม่งราดน้ำไม่ได้ไม่ใช่
เอางี้เอางี้
วัวอยู่สวิตเซอร์แลนด์
มึงมึงเห็นรูปมึงห้ามคิดถ้ามึงคิดผิดมึงห้ามคิดเพราะกูก็ไม่คิด
เออ
ต้องแบบแรก
กูคิดปุ๊บกรอบรูปเลย
มึงเห็นอะไรมึงมึงพูดอันนั้นเลยอ้าม
ใช่เห็นอะไรต้องพูด
วัว
เห็นปุ๊บตอบปั๊บ
อาบวัวลาดวัวอาบ
วัวอาบ
แบบแรกคือวัวอาบ
วัวอาบ
แบบแรกคือวัว
อาบ
คือกูแบบอะไร
แล้วมึงไปเที่ยวที่ไหนวัวอาบพี่ครับไปวัวอาบครับเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ได้ไหม
ก็กูถึงไม่ตอบไง
โอ้
เอาไปไปไป
อุ้ย
โอ้
อันนี้ประเทศ
ประเทศพูดอะไรนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ
ลางลิน
อืมไกลแล้ว
ไอ้
ไอ้กูเมื่อกี้อยู่
อะไร นี่อะไรนี่อะไร
ลาง
อะไร What is this What is it
ลาง
แล้วทำไมเขาต้องนั่งอย่างนั้นอ่ะ
What
ลาง เก้าอี้
No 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 What's in English English
วางแชร์
อ๋อ
ลางแชร์
อ๋อรู้แล้ว
In English
รู้แหละ
In Thai in English
ลางลางซิด ลางซิดคืออะไรวะ
ลังสิต
ไอ้เหี้ย
ลางซิดคืออะไรวะอ๋อลางซิด
กู
แม่ง
ลังสิต
แล้วรูปเนี้ยกูทำ
หมูลังสิต แม่
แหมกูอยู่มาตั้งสามปีกูไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้นะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยทำรูปสุดท้ายเพราะว่ากูรู้พวกมึงจะถามว่ากูโง่กูเลยทำอันที่ใช้สมองขึ้นมาแล้วเนี่ยมีอันเดียว
โอ
เนี่ย้ถ้ามีอันนี้ทุกอันอ่ะฮะ
อ๋อ
ลังซิส
รัน
อังสิ
โอ้โหแล้วท่านั่งทุเรศมาก
ก็กูกลัวไม่รู้ว่านั่ง
ลัง
กูนึกถึงคำว่าหลุดหลุดเก้าอี้อะไรเงี้ยล่วงเงี้ย
ไอ้เหี้ย ลังริม
มินมินตูดริมตูดอะไรปะวะไอ้เหี้ย
กูงงนะทำไมไม่ต้องนั่งอย่างนั้นวะไอ้เหี้ย
กูกลัวไม่รู้ว่านั่งอ่ะกูเลยแบบ
เออ
นั่งอย่างเงี้ยอีหนอ
กูไม่รู้เลย เห็นไหม
เอาไปต่อไปต่อโอ้
โอ้ยง่ายอ่ะ
ภูเก็ต
เฮ้ยอ้าว
ไอ้พวกไม่
อ้าว
กูยก
ยกมืออ่ะ อีสัตว์นี่ไง
easy
ตอบเลยจ้า
โอ้ยเอ้ยไม่น่าเลย
ภูเก็ตกับภูเก็ต ภูเก็ต
อ่ะอ่ะอ่ะอันต่อไป
มึงไม่ไหวมึงไม่ไหว เฮ้ยอันนี้
กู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 
ใหม่แล้วไอ้เหี้ย
เออ
ดูใบ
อุ้ย
แล้วมันดูหน่อยวะ
เนี่ยมันดูอยู่ดูใบ
แล้วมองหูทำเหี้ยอะไร มองหูทำเหี้ยอะไร
ดักควาย
ได้สองตัว
นี่ได้กูด้วยไอ้สัตว์ไม่ใช่พวกมึง
เอาไปต่อไปต่อ
อ่ะเรายกเลยไง
นะ อันนี้อันนี้ที่เที่ยวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ครับผมผู้นำผู้นำผู้นำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหืมหืม
ยกก่อนอะไร
ขอตอบว่า
ภูกระดึง
ถูกต้อง
ภูกระดิ่ง
ภูกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ไอ้นิ้วมันเกี่ยวอะไรวะ
ไม่ไม่มีเกี่ยว
ภูกระดิ่ง
ก็ไม่ไม่คิดเหี้ยอะไรเลยไง
ภูภูรู้จักภูชี้ดิ่งอะไรวะภูชี้ดิ่งเหี้ยอะไรวะ
ไม่ เออ
ภูชี้ฟ้า
เออไม่ภูชี้ฟ้าภูชี้ดิ่งมาจากไหนวะ
ก็ รูปอะก๊อปมามาแบบนี้ มีนิ้วด้วย
มึงไม่ตัดมือออกหน่อยวะไอ้
คือมัน ไม่คือมันไม่คิดเหี้ยอะไรเลยตอนนี้
ไม่ใช่ไม่คิดมันไม่ทำเลย
ไอ้สัส
ก็มัน
ลูกมาไงมันก็เอามาแปะอย่างนั้น
ไอ้เฮียก็สิบนาทีจะต้องส่งแล้วเป็น
ไอ้เดี๋ยวต่อไปก่อนลุกขึ้นตอบยกมือปุ๊บลุกขึ้นเต้นด้วยแบบกูอะเมื่อกี้
ไอ้เฮียยกมือรายงานตัวไอ้ดอก
ยกยกมือปุ๊บไอ้ตาชี้ปุ๊บขึ้นเต้นเลย
เฮ้ย
โหเฮียแล้วเนี่ย
อันนี้จังหวัดไง
อะไรวะเนี่ย
คนเนี้ยใครเอ่ย
โอ้โหลืมชื่อด้วย
ไอ้เหี้ยไม่รู้ชื่อที่เขาแสดงหรือชื่อจริงๆของเขา
ชื่อจริงๆจริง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 
จริงๆชื่อเฮียอะไรวะเนี่ย
คุณต้องแจ็ค
เออเขาชื่ออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
เออ
ขอคำใบ้ครับ
คุณส่ง
คนห้องส่งอยากตอบ
จังหวัดทางด้านเหนือ ดูดิทุกคนรู้หมดแล้ว
มึงกระซิบชื่อกันแล้วไงใช่ไหม
เขาชื่อเปิ้ลนาคอนปะ
ไม่
ไม่คีเอหมดเลย
หมดเลยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่พี่เปิ้ลไหม
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
ค่ะคุณคิง
เต้นเต้นเต้น
รอนรอนรอนเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
นครสวรรค์
ใช่
อ๋อเปิ้ลนา
นครสวรรค์
คร
You know that นครสวรรค์ yes
กูว่าเปิ้ลเนี่ยวะภาคเหนือชื่อเปิ้ลเปิ้ลนะเจ้าอะไรเงี้ย
คอนสมา
เฮ้ยเกมนี้เล่นไม่ยากถ้าเราถอดสมองออกไป
ใช่
เฮ้ยเอาวางทิ้งไว้เลยได้
เพราะมึงให้คนไม่มีสมองทำ
เอ้ยเดี๋ยวมึงลองดูนะวางนะตอนนี้นี่
อ่ะ
อันต่อไปกูตอบได้เลย
อ่ะไป
คาดหวัง
อ่ะ
อันนี้ประเทศและเป็นประเทศและ
โอ้
นี่ต้องทัวร์
โอ้โหอ๋ออ๋อเต้นดิ เต้นดิ
ไปดิ
เต้นดิ
ตึงตึงตึง
ดิ
เอธิโอเปีย
ใช่ อธิบายอธิบาย
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นโอกับเปียก็เลยเดาเอาเอทีคือ
อาทิตย์โอเปีย
อาทิตย์ไง
อาทิตย์โอเปีย
อ๋อ
อาทิตย์
อ๋อโอเค
กูก็โอเคมัดผมเมื่อกี้อะไรวะอะไรในหัวโอเคมัดผมเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มั้ง
เออกูโอเคมาผม
รูปเป็นรูปของรูป
โอ้ย
อุ้ยอันนี้ลืมแล้ว
ใครว่าคนขวาสุดบนเนี่ย
เหี้ยเลย
ใครปัดเอ้ยเอ้ยอ้าว
อาจารย์
อันนี้อยู่ในประเทศไทย
มันมันติดมันติดอยู่ปลายเป็นไง
เขาคือใครไอ้เหี้ยต้องต้องจำเป็นไหมคนคนนี้คนนี้ต้องจำเป็นไหม
ไม่ได้
จำเป็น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 
อ๋อรู้แล้ว มึงเต้นมึงเต้นมากมึง
จริงง่าย
มันไม่มันกูคิดอยู่
เต้นมึงเต้นกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้เดี๋ยวกูตอบให้มึงไป
กูไม่รู้กูไม่รู้ไง
มึงมึงยกส่วนนี่ถ้ามึง
เต้นไปมึงไปเต้น
คำตอบมันต้องเต้น
รู้ยก
เออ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 
ต้องมุกเต้นแล้ว
คืออะไรอ่ะ
มุกอาหาร
เออ
เออ
อันนั้นดาเหรอ
กูไม่รู้ยังไงกูมุกอะไรไม่รู้อะ
เอานี่คือดายเดฟินเหรอ
ใช่ นี่คือรูปแรกที่ขึ้นเลยนะ
คนละครึ่งหารเอ้ย
ผ่านคนละครึ่ง
เอ๊ะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุกลุกเต้นดิ
อัพเต้นให้
น้ำตาน้ำตาน้ำตาเฮ้ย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 
เฮ้ย อันนั้นเต้นเองด้วย
อ๋อรู้แล้ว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 
รู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยวงกูแม่งดักควายแน่เลย
รู้แล้วรู้แล้วไม่ไม่ดักไม่ดัก
ไม่ไม่ ไม่ดักไม่ดัก
ไม่ดักด้วยเหรอ
อันนี้อันนี้ถูกเลยอันนี้
อ่ะอ่ะ
อันนี้คือก่อนรูป
ตอบเร็ว
ถูกต้อง
ปักกิ่งปักกิ่ง
เกือบเป็นควายแล้วกู
อ่ะ
ปักกิ่ง
เฮียตอบไม่ได้เลยตั้งแต่กูเล่นมากูยังตอบไม่ได้สักอันอ๋อกูกระดิ่งได้นึงกู
โดนได้ไง
อ่ะ
กระดิ่ง
กูกระดิ่งกูกระดิ่ง อ่าไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ง่ายนี่ตรงตัวเลย
โอ้ย
คุณคิดว่า
เฮ้ย
ใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
ตอบมาก่อนตอบก่อน
เนปาล
ไม่ใช่
เอ้า
เอ้า
มีสิทธิ์ตอบ
อ๋อ
พูดด้วยความพูดด้วยความมั่นใจ
ตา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 
คืออะไรอ่ะ
นี่คือใครนี่คือเนน
เนน
เนนเป็นพระรุ่นเยาว์ไหมพระเยาว์
ไอ้เหี้ยไม่ฉลาดไอ้สัตว์จริง
กูถอดสมองมาวันเนี้ย
ตอบได้เลยพอใส่
ตอบได้เลย
เยียพะเยา
ปุ๊บตอบ
ไอตอนทำก็ไม่ได้คาดหวังนะเออน่าจะคาดหวังสักหน่อยหมดแล้วมั้งหมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วนี่
หมดแล้ว
อ้าวเหี้ยใครชนะเนี่ยไม่นับ
ลืมนี่
อ้าว
เอากรรมการนั่งตรงกลางอ่ะกรรมการนั่งตรงกลาง
กรรมการมานั่งตรงกลาง
อ๋อโทษโทษอุ้ยมีบัตรคืนให้ด้วยแล้วก็
ตามที่เราคิดไว้เนี่ยคนชนะเนี่ยลุมจี้กรรมการ
เอา
สามสองหนึ่งไป
เอาเอาเอา สัตว์ไม่ดีจริง
ไวเลย
แล้วกูแบบดูอย่าง ตากูเบิกมาก
จะหามากถ้าแตกเลย
เออ
ทีแรกกูกล่าวเออคนแพ้เนี่ยโดนผู้ชนะจี้พอกรรมการทำแบบนี้มาเออจี้กรรมการดีกว่า
ไอ้เหี้ยเราไม่ได้คาดคิด
ดูทรงแล้วอ่ะเอารู้เรื่องนะวันนี้รู้เรื่องนะเจอมุกตะตามตับตับกันไปถ้าชอบมวลหมู่อื่นอย่าเอาอีกมวลหมู่อะไรพิมพ์มาโอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์นะฮะอย่าลืมไปติดตามพวกผมด้วยเจอกันฮะบ๊ายบาย
แอมแอมจังหวัดอะไรเงาเงา
พะเยา
ไม่ใช่
ไหนวะเหงาไอ้เหี้ยบิณฑบาต
พะเยาเยอะ
จังหวัดอะไรนะ
คนเดียวเลยยืนอยู่คนเดียว
จังหวัดอะไรนะ
หนองบัวลำพัง
หนองบัวลำพัง
หนองบัวลำ แอม
น่าคิดอยู่ชัวร์เลยน่าคิดอยู่
คิดอยู่ไอ้เหี้ย
ใจไหม
จังหวัดอะไรที่สงสัย
จังหวัดอะไรวะ
ฮะ
เชียงรายอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
โอ้ยอะไรอะจังหวัดอะไรอาบน้ำไม่เสร็จสักที
จังหวัดอะไรวะ
ประจวบทีละขัน
โอ้ยจังหวัดอะไรแสบหลัง
ก่อนร้อน จังหวัดอะไรวะ
ก็เอารู้จะรู้อยู่แล้ว
นนทบุรี
รู้ได้ไหมวะ
กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหลังฮาว่ะหน้าอีกเนี่ยข้างหลังฮา
แม่งฮามึงฮากว่าที่เราพยายามเล่นกัน ไอสัตว์เอ้ย
เหี้ยจะดูถึงตรงนี้มึงกดไลค์แล้วตอนนี้นะ หาเลยนะคิดเนี่ย
จังหวัดอะไรมีแต่พริก
เอาแล้ว
ภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ต
มึงเตรียมช้อนนะมึงเตรียมช้อนนะสมัยนี้สังคมเรามีแต่การบูลลี่นะ ไหนจะสุพรรณบุรี
เอ้ย
สิงห์บุรี สระบุรี เพชรบุรี นี่ยังไม่รวมอะไรมีบุรีอะไรนะ
นนทบุรี
เฮ้ย
มีนบุรี
เฮ้ย
พอแล้ว
ไอ้สัตว์
หมดแล้วเหรอ
มึงเดียว มึงเอา
มึงเอา
เอาอีกสนุกเพลินเพลิน
มึงเอาหมดเลยอ่ะ
มึงเอาเชียงใหม่บุรีป่ะไอ้สัส
เพลิน
เดี๋ยว
จะไม่ฝืนฝืนนี่สัตว์
มึง
พอพอพอเจอกันเจอกันเจอกัน
ปืน
ไม่ไงไม่ไง
ไอ้เหี้ย